เนาะแต่ต้องให้ดูแลของเกษตรกรเราให้ดี เกษตรกรเราไม่ใช่ว่าจะเอากำไรมากมายแต่ให้เกษตรกรของเราให้อยู่ได้กับอ่าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเป็นอันดับสองของการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีอยู่ประมาณอ่าห้าแสนกว่าไร่ สองหมื่นกว่าครอบครัวที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในจังหวัดเพชรบูรณ์รองจากอ่าจังหวัดโคราชนะครับเนาะซึ่งเพชรบูรณ์ของเราอันดับสองการปลูกข้าวโพดและทั่วประเทศไทยของเราหลายล้านไร่ซึ่งความต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยของโรงงานอาหารสัตว์เนี่ย ต้องการเยอะ แต่เราไม่สามารถผลิตให้ ไม่ไม่เพียงพอแต่ทำไมราคาข้าวโพดมันถึงลงไม่เป็นธรรมแบบนี้อยากหาหาหน่วยงานที่รับผิดชอบเนาะหรือฝ่ายรัฐบาลก็จริงที่ดูแลชาวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเราทั่วประเทศไทยก็ได้ไม่เว้นแต่จังหวัดเพชรบูรณ์ให้ทั่วประเทศไทยกันเลยดูแลให้พวกเราหน่อยให้พวกเรายืนอยู่ได้ในสังคมตรงนี้นะครับให้พวกเราอยู่ได้ในการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับผม
สาเหตุที่ราคาลดลงฮวบฮาบอย่างคิดว่ามันผิดสังเกตไหมแล้วก็เชื่อว่ามาจากสาเหตุอะไร
อ่าที่ลงหัวภาพหนึ่งเกี่ยวกับโรงอาหารสัตว์ นะครับโรงอาหารสัตว์ก็คือเปรียบเสมือนว่ามันเต็มแล้วก็ลงลงมา ยี่สิบสามสิบ ตังค์ช่วงอาทิตย์เดียวลงมาเกือบยี่สิบบาท นะครับเนาะคือลงไม่เป็นธรรมเลยเมื่อก่อนถ้าลงมาอย่างห้าตังค์สิบตังค์เราพอรับได้เนาะก็คือสถานการณ์นี้เราพอรับได้แต่ แต่มันลงมาไม่เป็นธรรมมาไม่ไม่เป็นธรรมทำให้เกษตรกรของเราอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจะทำแล้วจะรวยรวยรวยขอให้เราเลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้พวกเราอยู่ได้ นะครับเนาะในความที่เราเสนอไปในความชื้นอ่าสามสิบ เจ็ดบาทห้าสิบถึงแปดบาท ที่เราที่เกษตรกรต้องความต้องการเนาะของเราที่อยู่ได้ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สิบเอ็ดบาทขอขอราคาตรงเนี้ยให้เกษตรกรเราหน่อยให้เกษตรกรเราเนี้ยพอยืนได้หนึ่งต้นทุนการผลิตผู้ปลูกข้าวโพดเรื่องปุ๋ยเรื่องยาอะไรแพงมาก องค์ประกอบหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆมันแพงทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยอยู่ไม่ได้หนึ่งไม่ใช่ว่าการทำข้าวโพดแต่ละไร่ต้องได้ หนึ่งพันห้าร้อย มันไม่ใช่อย่างนี้ดูสภาพสิ่งแวดล้อมสภาพอากาศต่างๆเรื่องความผันแปรอากาศทำให้บางทีมันแล้งมันอากาศทำให้ข้าวโพดของเราเนี่ยถั่วเฉลี่ยได้เลยอ่าพันถึงพันสองไร่นึงไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย โลการลงทุนแต่ละไร่ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับเนาะ เจ็ดพัน แปดพัน อ่าแล้วก็รายได้ของเราเนี่ยถ้าราคาเนี่ยณปัจจุบันอยู่เหลืออยู่ที่เก้าสิบบาทเนี่ยเราขาดทุนแล้วครับเกษตรกรของเราขาดทุนเลยเราถึงมายื่นหนังสือต่อท่านผู้ว่าเนาะครับวันนี้หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับเรื่องของเราเพื่อไปพิจารณาหรือหาหน่วยงานที่ไหนที่รับผิดชอบฝากถึงทางรัฐบาลด้วยนะครับเนาะที่จะช่วยเหลือเกษตรกรของเราด้วยครับผม
ข้อเรียกร้องวันนี้เนี่ยของเกษตรกรกลุ่มเราเนี่ย เอ่อเราต้องการอะไร
อ่าต้องการให้โรงอาหารสัตว์นะครับเนาะรับซื้อของเกษตรกรของเราในความชื้นอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เจ็ดบาทห้าสิบถึงแปดบาท นะครับและความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือราคา สิบเอ็ด บาท ความต้องการของเราและอีกประการสำคัญไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับเนาะช่วยลดต้นทุนการผลิตผู้ปลูกข้าวโพดของเราไร่ละ หนึ่งพัน อ่าครอบครัวนึงไม่เกิน ยี่สิบ ไร่คนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับเนาะ เป็นไปที่แบบไหนก็ได้ขอให้เขาขึ้นทะเบียนเกษตรกรเหมือนผู้ปลูกข้าวนะครับ
อืม
เขาอยากให้ช่วยตรงนี้ทางให้รัฐบาลก็พิจารณาของพวกเราด้วย
อืม
ขอทราบชื่อพี่หน่อยฮะ
อ่าถาวรจงวัดครับผม
ผลเดี๋ยวจะถามผลผลิตตอนเนี้ยภาพรวมของเพชรบูรณ์แล้วเนี่ย
อ่าภาพรวมของจังหวัดเพชรบูรณ์ผลผลิตตอนนี้ก็คือสักอ่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังเหลืออีกเยอะช่วงประมาณปลายเดือนอากันยายนเนี่ย ผลผลิตข้าวโพดของเพชรบูรณ์น่ะค่อนข้างจะออกมาเยอะนะครับเนาะค่อนข้างจะออกมาเยอะเลยเพราะว่าปีนี้ฝนลากล้าทำให้เกษตรกรเราปลูกรุ่นหลังๆนะครับช่วงแรกก็มีผลกระทบเรื่องเรื่องภัยพิบัติบ้างถึงไม่มากมายก็จริงนะครับเนาะช่วงแรกจะได้ค่อนข้างได้ราคาแต่ช่วงหลังมาเนี้ยราคาไม่เป็นธรรมแก่เกษตรกรเราเลยแล้วผลผลิตของเราก็เยอะพอสมควรนะครับเนาะทำให้ ทำให้ราคามันมันบีบลงมันลงไม่เป็นธรรมแก่เกษตรกรของเรา
อืม
นะครับผม
ครับ
แย่แย่
ชื่อชื่อ
ถาวรจงวัดครับผม
ตำแหน่ง
อ่าตัวแทนเกษตรกรของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อืม ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับผม
อ่าขอขอเสริมนิดหนึ่งพี่ว่าเอ่อ
ครับผม
วันนี้เนี่ย เอ่อ ความเรียกร้องของ ของเกษตรกร สมมติว่า เอ่อ ความชื้นอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยากได้เท่าไร
อ่า อ่าเจ็ดบาทห้าสิบถึงแปดบาทครับผม
อย่างน้อย
ความเรียกร้องของเราอย่างน้อยนะครับเจ็ดบาทห้าสิบถึงแปดบาทเกษตรกรของเราเนี่ยก็ก็จะพออยู่ได้
อืม ๆ ๆ ๆๆอาๆ อาๆ
ถ้าความชื้นอยู่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาสิบเอ็ดบาท
จุดประสงค์คือมัน มันต่ำเกินไปใช่ไหม?
มันต่ำเกินไปอย่างเมื่อก่อนอย่างปีที่แล้วลงอย่างห้าตังค์สิบตังค์เราก็ไม่เคยว่าแต่ปีนี้มันลงคือลงไม่เป็นธรรม
อ๋อๆ อา
นะครับลงไม่เป็นธรรมให้แก่เกษตรกรของเราลงไม่เป็นธรรมคือในใจเราอยากมาเรียกร้องนะนะครับถ้าราคามันโอเคเกษตรกรของเราไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับอันนี้คือมันมันสุดวิสัยแล้ว
อืม ๆ อืม
เราก็เลยมายื่นหนังสือต่อท่านผู้ว่าเพื่อหาทางช่วยเหลือของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเป็นอันดับสองในการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับ ครับ อา อืม อืมครับ
นะครับเนาะมีทั้งหมดก็ห้า ห้าแสนกว่าไร่ห้าแสนกว่าไร่สองหมื่นกว่าครอบครัว
รวมทั้งหมด อ๋อ ๆ
ของจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรา
ในจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับ?
ใช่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 
อืม ๆ
ห้าแสนกว่าไร่นะครับห้าแสนกว่าไร่สองหมื่นกว่าครอบครัวที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในตัวนี้
เป็น เป็นจังหวัดที่ต้น ๆ ที่จะผลิตเข้าตลาด
จังอันดับสองของประเทศไทยหนึ่งจังหวัดอ่าโคราชนั่นคือนครราชสีมาอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่มีผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากที่สุดอันดับสองคือจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราที่มีเกษตรกรก็คืออ่าสองหมื่นกว่าครอบครัวห้าแสนกว่าไร่ที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อ๋อ อืม ครับ
ตรงนี้เนาะเรา
ฝาก เอ่อ พี่อยากฝากบอกทางรัฐบาลที่จะรับหน้าที่ใหม่เนี่ย รัฐมนตรี อ่า อย่างไร โครงสร้างของการ เอาข้าวโพดนำมาเข้ามาเนี่ย รับประกันราคาไหมหรือไงช่วยช่วย
คือคือ ในในในความต้องการของเกษตรกรทั้งที่ทั้งที่เราพูดเนาะ
ครับ
ความชื้นในระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออ่าเจ็ดบาทห้าสิบถึงแปดบาทความชื้นระดับอ่า สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดบาทการนำเข้าการอะไรต่างๆเนาะเราก็เป็นเป็นบางสิ่งบางอย่างเราไม่อยากให้ยกเลิกก็ให้มันคงที่แต่ให้ดูแลของการลักลอบการอะไรต่างๆเนาะครับดูดูแลของเกษตรกรเราเราด้วยนะครับเนาะอยากแล้วก็อยากให้มันมีราคาประกันอย่างเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนที่หนึ่งถ้ามีราคาประกันแล้วการชะลอการเก็บผลผลิตของเราเนี่ยเราก็สามารถยับยั้งหรือมียุ้งฉางมีอะไรเราก็สามารถเก็บเก็บได้แต่ณปัจจุบันไม่มีการประกันราคาถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันต้องเก็บเกี่ยวข้าวโพดเรานะครับมันต้องเก็บเกี่ยวถ้าฝนลมมาชุกๆข้าวโพดได้รับความเสียหายมันงอกมันอะไรสิ่งที่เราจะได้มันไม่ได้
อืมอืม อือ ๆ อืม ครับ อืม อือ ๆ
แล้วตอนนี้เนี่ย
มันก็
ตอนนี้เนี่ยครับ อ่า ทางพวกพ่อค้ากลางเขาหยุดรับซื้อเนี่ย เราเดือดร้อนไหม เรารับผลกระทบไหม?
คือพูดถึงนะพ่อค้าคนกลางก็หยุดรับซื้อทำให้เกษตรกรของเรามันไปไม่ไหวเราก็นิ่งเราก็ไม่ไม่เก็บเกี่ยวไม่เก็บเกี่ยวเพราะว่าเราทำแล้วเราขาดทุน
อ้ออือ
อ่าพ่อค้าคนกลางเขาก็อยากให้เราได้กำไร
อืม
อยากให้เรามีอยู่มีกินมีอะไรต่างๆเขาก็ไม่ไหวพ่อค้าคนกลางก็ไม่ไหว
อืม
ขาดทุนเหมือนกันเพราะว่าซื้อไปอย่างเกษตรกรซื้อว่าอย่างอ่าเกียนละหมื่นหมื่นสองพันไปลงก็ไม่ถึงแล้ว
อา อืม
นะครับตอนนี้เราแย่เราแย่เกษตรกรพ่อค้าก็ไม่ไหวเหมือนกันต่างคนก็ต้องต้องต้องช่วยกัน
ครับ อืม อาๆครับ
ครับผมต้องช่วยกัน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อา
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
มัน มันมี มันมี อ่า ระบบอย่างอื่นเข้ามาแทรกไหม อย่างสมมุติว่า ทำไมให้ราคาตก เรา เรามีการดูแลเรื่องการข้าวโพดนำเข้าจาก จากที่อื่นไหม หรือว่ายังไง?
นี่แหละนี่แหละที่ประการสำคัญที่เราเคยพูดเนาะอยากให้รัฐบาลสอดส่องการนำเข้าอะไรต่างๆให้ให้มันถูกวิธีนะครับเนาะอย่างเราไม่ได้ตัดข้อข้อตรงนั้นไปนะครับเนาะ
อา อืม ๆ ครับ อา ครับ อือ ๆ ๆ
การนำเข้าอะไรสามต่อหนึ่งเราไม่ได้ตัดแต่ให้ดูการทะลักการอะไรต่างๆมา
อืม
ทำให้โรงงานของมันของต่างประเทศราคาอาจจะถูกกว่าเมืองไทยเรานะครับรับเข้ามาทำให้เกษตรกรเมืองไทยของเราอยู่ไม่ได้ครับผม
อา อืม ด้วยการ อ่า ให้ไปดู เอ่อ ข้าวโพด
ใช
ที่จะไหล
่ใช่ใช่ไหลมาไหลมายังยังไม่เป็นธรรมทำให้เกษตรกรของไทยเราไม่ได้หนึ่งต้นทุนการผลิตของอ่าการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเราเนี้ยสูง
ไหลมา นนอกระบบ อืม อืมๆ
นะครับสูงเรื่องปุ๋ยเรื่องยาราคาแพง
ครับ ครับ
ครับผม
อา โอเค เดี๋ยวก็ยื่นเรื่องวันนี้ถึงผู้ว่าราชการ
ครับผม ครับผม
ช่วยส่งให้ไปที่
อ่าหน่วยงานที่รับผิดชอบและฝ่ายทางรัฐบาลครับ
รัฐบาล แล้วก็ เกษตรกรเนาะ ครับผม
ครับผมครับผม
อา เดี๋ยวเราไปสถานที่ อ่า เวทีจะอยู่ตรงโน้นเนาะพี่เนาะอา
ครับผมครับ
ๆ
ยังไม่หยุดหรอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้มา ไปไปไป ราคาก็ยังราคายังคงที่เกษตรกรเราอยู่ได้แต่ ลงแต่ณปัจจุบันนะครับราคา ไม่เป็นธรรมณปัจจุบันนะ อีกครั้งนะครับเนาะก็เรียนท่าน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับและหัวหน้าส่วนและพี่น้องชาวเกษตรกรของจังหวัดเพชรบูรณ์ผมถาวรจงวัฒน์ ผู้นำเกษตรกรนะครับเนาะวันนี้เราได้มายื่นหนังสือต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่งสาเหตุ ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมด ห้าแสน กว่าไร่ สองหมื่น กว่าครอบครัวได้รับความเดือดร้อนจากการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ราคาลงไม่อย่างเป็นธรรมทำให้เกษตรกรของเราอยู่ไม่ได้ณปัจจุบันณปัจจุบันนะครับราคาข้าวโพดอยู่ที่ถังที่ เก้าสิบ บาทซึ่งเกษตรกรเราอยู่ไม่ได้ต้นทุนการผลิตของต่อไร่สูงไม่ใช่ว่าหนึ่งไร่จะได้หนึ่งเกียน ถั่วเฉลี่ยได้พันหนึ่งถึงพันสองร้อยโลเกษตรกรของเราเริ่มราคามาเป็นแบบนี้เกษตรกร
ให้ให้ปิดไมค์ทวงครับ มันหอนกันอยู่ครับ
ซึ่งเกษตรกรเราอยู่ไม่ได้ครับท่าน ถึงวันนี้เราถึงมาเรียกร้องให้โรงงานอาหารสัตว์หรือ ที่เกี่ยวข้องนะครับเนาะรับซื้อของเกษตรกรในความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสิบ ถึง แปด บาทและความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบเอ็ด บาท ถ้าราคาเนี้ยเกษตรกรเราอยู่ได้ไม่ใช่ว่าเกษตรกรของเราผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะเอาร่ำเอารวยขอให้เกษตรกรของเราพออยู่ได้พอเลี้ยงชีพแต่ราคาณปัจจุบันมันไม่เป็นธรรมนะครับเนาะลงอย่างอย่างน่าใจหายลงอย่างน่าใจหายทำให้เกษตรกรของเราอยู่ไม่ได้หนึ่งผมได้เสนอจากหน่วยงานหรือต่างๆเสนอไปที่รัฐสภาเช่นเดียวกันช่วยลดทุนการผลิตผู้ปลูกข้าวโพดจำนวน ยี่สิบ ไร่ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเหมือนข้าวผู้ปลูกข้าวซึ่งเกษตรกรของเรานะครับเนาะก็มีอยู่มากมายเช่นเดียวกันซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอันดับสองในการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อันดับหนึ่งก็คือจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชอันดับสองของประเทศของประเทศไทยของเราคือจังหวัดเพชรบูรณ์อ่าห้าแสนกว่าไร่สองหมื่นกว่าครอบครัวที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้รับความเดือดร้อนครับท่านวันนี้เราตัวแทนเกษตรกร ทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ถึงได้ทำหนังสือมายื่นต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับหนังสือของเราตรงนี้ได้ไปหาหน่วยงานหรือปรึกษาหารือหน่วยงานที่รับผิดชอบและให้ฝากถึงทางรัฐบาลว่าจะช่วยเกษตรกรเราได้อย่างไรที่เราให้เกษตรกรของเราเนี่ยให้อยู่ได้นะครับเกษตรกรอยู่ได้ผู้รับซื้ออยู่ได้นะครับโรงอาหารสัตว์อยู่ได้ ตอนนี้มันไม่มีความเป็นธรรมแก่เกษตรกรของเราลงมาสิบกว่าวันนี้นะครับลงมายี่สิบกว่าบาท จากถังละหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับหนึ่งร้อยสิบกว่าบาทเหลือเก้าสิบบาท เกษตรกรเราอยู่ไม่ได้ต้นทุนการผลิตผู้ปลูกข้าวโพดสูงแล้วครับเราอยู่ไม่ได้วันนี้เราถึงมายื่นหนังสือต่อท่านนะครับเนาะเพื่อจะได้หาหน่วยงานหรือยื่นต่อที่ทางรัฐบาลนะครับผมจึงเรียนมาเพื่อทราบครับ
ตรงตรงวัดตรงวัด วอนตรงวัด ประธานเกษตรกรแปลงใหญ่ หนึ่งสอง อ่าประธานเกษตรกร ประธานเกษตรกรแปลงใหญ่ ถาวรทรงวัด ไม่ต้องใส่ตำแหน่งก็ได้ เออเอาเอาเอาใส่เป็นเออประธานเกษตรกรแปลงใหญ่ละ คือยอดจริงๆที่เขาเอาจะเอามาพันนึง แต่ตอนนี้มัน ดูคร่าวๆ น่า น่าจะ
ต้นทุนปัจจัยการผลิตผู้ปลูกข้าวโพดของเราเนี่ยลงทุนมากพอสมควร นะครับพอสมควรณปัจจุบัน ผู้ปลูกข้าวโพดในจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้เก็บเกี่ยวไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหลืออีกหกสิบ
ไปนู่นกันหน่อย